นะคะหลายหน่วยงานร่วมกิจกรรมกันด้วยนะคะแล้วก็ผู้ที่มีความสนใจดูแลสุขภาพร่าง
ครั้งนี้จังหวัดพิษณุโลกกำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกและออกกำลังกายประกอบด้วยเดิน ห้า กิโล วิ่ง สิบ กิโล และปั่นจักรยาน ยี่สิบเก้า กิโล
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระราชพระบรมราชินี แถวตรงอึ๊บ
ณบริเวณด้านบนเวทีนะครับท่าน
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ประธานจัดโครงการ ระดับจังหวัด คณะผู้จัดงาน และประชาชนผู้เข้าร่วมโครงการแสงนำใจไทยทั้ง ไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้าเฉลิมพระเกียรติ ชนเครือข่ายโรงพยาบาลจากจังหวัดต่างๆและประชาชนทั่วประเทศ ในปีนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศ แก่เขตสุขภาพที่จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติกิจกรรมสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชน ใน
ฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แถวตรงอึ๊บ
มาขอร่วมงานทุกท่าน จากคำกล่าวรายงานจะเห็นว่าโรคหลอดเลือดสมองเป็นสาเหตุการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรของคนไทย ทุกจังหวัดทั่วประเทศรวมถึงจังหวัดพิษณุโลก การจัดกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญที่จะส่งเสริมให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เพื่อป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง ร่วมมือร่วมใจของคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถึงความสำคัญเพื่อป้องกันโรคและลดค่าใช้ผมขอขอบ
พิษณุโลกประธานในพิธีครับลำต่อไป
หนึ่งสองสามครับ
โอ้อยากรวยเนี่ย
โอ้โหรางวัลที่หนึ่งมาเลยนะฮะงานนี้
แหม นะคะ อัมพาตในครั้งที่ เก้า นี้เราวันนี้เนี่ยนะคะกิจกรรมมีพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ
วันนี้นะฮะบรรดาน้องๆหนูๆเรานะฮะกับ New Gen นะฮะ
อ่าตอนนี้เราวิ่งไปสตาร์ทนะครับ สาม สอง หนึ่ง ของท่านจะเข้า พรมสีเขียวนะครับ ห้ากิโลนะครับห้ากิโล วิ่งออกมาผ่านซุ้มเลยนะครับเดี๋ยวจะมีตากล้องเก็บภาพท่านนะครับ มีตากล้องคอยเก็บภาพนะครับ วิ่งผ่านซุ้มสตาร์ทนะครับ ถ้าท่านเข้ามาก็จะผ่านซุ้มสตาร์ทจบ finish เหมือนเดิมนะ เรามีกาแฟน้ำเต้าหู้ปลาโกข้าวต้มนะครับอยู่ที่เต็นท์สีเขียวโดมด้านเหนือนะครับ หน้าโดมใหญ่ด้านเหนือกาแฟ เอาไว้ให้จักรยานทานก่อนนะครับ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับ
ไฟ ข้าวมันไก่สารปู่ดำแยกจากกันบุญ